สวัสดีครับพี่สานบ้านสาวเฉียบครับผมเบ้าดำครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้อง ตึกสะดุ้งครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องครับเป็นสะดุ้งปลาได้เต็มอันนั้นล่ะนี่ตรงน่ะ
เปลี่ยนไหมพุ่นน่ะคนน่ะโอ้พุ่นน่ะ หลายครับเต็มสะพาน
ปลา ใส่สามเต็มเพิง
ใส่สามเซนแล้วครับวันนี้ พุ่นคนใหญ่ยาวไปอีกแล้วครับน้ำขาดนี่ไหม ยกยก เต้นแล้วนะ อยู่อยู่ พ่อน้อยครับเอาตัวใหญ่เลย คือพ่อทันป่าเนาะ
นี่ปลาไงได้ค่ะขนาดน้ำนั้น
ป่าเป็นตัว มันหมาน้ำกันครับ เพื่อติดดี โอ้ โอ้เตียนทำอยู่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 เออเออ มันแล้วครับมันแล้ว เลยยกเลย โยงเข้าไปแล้ว อยู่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 เออ โอ้งามป่านะ
ออกปลาเนาะ
มันหมางูเนาะโอ้เตียนอยู่ป่ากำลังบืน อยู่อยู่อยู่โอ้อยู่นอกเหรอ เออบาทนี้ก็ม้วนเนี่ย ถือทุกบาทสินะ โอ้บุญเต้นโอ้ เอามัน ยกเลยเหรอ โอ้อยู่ไหนน่ะอยู่นอกอยู่ไหนอยู่นอกอยู่ไหนอยู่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 เอออยู่ <laughs> ตั้งสิเนี่ยฉันมาหันดิ โอ้หมานครับหมานหมาน เอาสามสามเซนไปเลย สามเซนม้วนครับม้วน น้ำแห้งขึ้นเนี่ยขึ้นยกเลยเฮ้ยไม่ต้องเอาไปโดน อยู่แล้วอยู่แล้วนะอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่อยู่อยู่เออ ได้ทุกบาทนะได้ทุกบาท คุณครับนี่กัน
ผล ผลผลอยู่
ยืนมาอยู่น้ำแห้งไหล เต้นมาแล้วเฮ้ยเต้นมาแล้ว อยู่นอกอยู่ไหนน่ะ โอ้ปลาตัวงาม
บอกว่าปีนี้ไม่ได้เห็นปลาน้อยหรอก
ก็เห็นตรงเอาที่โตเป็นโตครับปลาเป็นโตหมานอยู่ครับ โอ้ยออกเบิด เหลือป่ะเหลือป่ะ
ขนาดว่า
เหลือหมานแล้วเหลือเหลือหมานแล้วเหลือลงเลย มาเป็นมูเลย เลยยกเลย ไปมาเป็นมูเลยนะ พูดขึ้นไปแล้ว โอ้น้ำแห้ง อายุก่อนสะพานเลยครับ มันหมัน ยกเลยยกเลย เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งบาทนี่เต็มพอเลย <laughs> เต็มเลยมึง คนนะพูดมาเรื่อยๆครับโอ้เต็มเลย เต็มดงโอ้ยดงออกสมบัติอะ โอ้ด่างมันถือดีเว้ยเต้น อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เตียนออกดีดีทั้งนั้นน่ะ อยู่ เออ เอาเป็นโตเลย ยกเลยยกเลย อยู่ มาละ สอง โอ้น้ำแห้งครับ น้ำแห้งมันได้ยินอย่างเลย โอ้โหอยู่ปรากฏปรากฏปรากฏ อยู่นอกอยู่ไหนน่ะ ตกนอก ตกนอกวะ ว่า ปรากฏตกงามเลย โอ้ โอ้หยดหนึ่งเลย เต้นนี่ดีทั้งนั้นเนาะ ฟังนั่นครับพี่น้องพุ่นน่ะหมานกันทุกคนอยู่โอ้ถืออยู่ท่าน ถืออยู่ถืออยู่ คุณครับเบิ่งดังนั่น เถอะ โอ้ยมาหาอีกอยู่ออกอีก เหลือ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 อยู่เหลืออยู่
เอ๊ะตัดเป็นแน่ ตาย
เหลือสามตัวป่ะ
สาม
โอ้มวนครับ มัน
แต่มันบาดสุดแล้วเนี่ยได้รอด
ปลาเบิ้งปลาเต้นเนี่ย ยกเลยนะ ปลาระวังอยู่ ระวังอยู่ยกไปเร็วยกไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ก็เลยทำยังไง
ปลามันลองอยู่ อยู่เลยนะ อยู่อยู่อยู่
น้ำน้ำ
ปลาตัวดี เต้นเขาสะดุ้งแล้ว โอ้อยู่อยู่สูงสูงสูง เออปรากฏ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 
ตัวสามที่
เอ้า ไม่ได้เอาของมาใส่ไว้เนาะ จับเอาจับเอา โอ้ปลาขึ้นเป็นกุ้มเลย โอ้มันหมานครับ โอ้ตัวงามบุญ ปรากฏครับปรากฏ ปลากำลังลองครับปลากำลังลองโอ้โหโอ้โหยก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 เลยหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ โอ้หมานหมาน เอาคือเห็นสามตัว
ออกนอกมา
ยกยกยก หันมาเต้นดอกซ้ำ โอ้ออกซ้ำ เลยครับหมดเลยหมดเลยคือเป็นกลุ่มเลยนะ เร็วกำลังขึ้นโอ้แรงขึ้นเป็นสายเลย โอ้โอ้ถึงแล้ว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  ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วนี่ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ แย่กับมันเนอะ ถึงแล้วถึงแล้วยกเลยยกเลยอยู่แล้วนะ อยู่แล้วนะอยู่แล้ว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  ยิ้มนะยิ้มนะ เมื่อกี้มันเขาน้ำเนาะ
ก็กินข้าวก็ได้
เออมาครับ เต้นออกครับ หันอยู่หันอยู่ เออ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อยู่ปะ อยู่อยู่อยู่ ตอนมันขึ้นมาเป็นมูอีกเลยเฮ้ย ถือปะถือปะถือปะ ลงเด้งลงเด้ง ยกเลยยกเลย อันประสูตรไงประสูตรไง แล้ว ถึงอยู่ถึงอยู่สองสาม ถึงอยู่สองโอ้ตัวงามน่ะ
รอกันไหม
เต้นเต้นแล้วเต้นแล้ว อีกตัวตัวหนึ่ง นี่ขึ้นแล้วเอาเนี่ยเอาเนี่ยขึ้นมาเป็นหมูแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นะ น้ำ
หันมาหันมาเพื่อเขาอยู่ข้างไว้ แล้วนะเธอยกเลย ยกเลยยกเลย ลง ทางนั้นน่ะ กองเชียร์คือว่ายกของยก เชียร์ฟังมันโอ้เราอยู่บนเดียวสะพานมัน ดงเด้ง ยก โอ้ของพลเต้นนี่ดี ที่ดีครับฟังมัน เพราะนั้นถือดี ดังนี่ถือป่ะนี่ เต้นออกเว้ย
โอ้ ไป
ไปยัง
ปาม
ไปยัง
ไปอย่างบูกินก็รอบุนะ
โอ้
สัญญาณ
เธอก็บอกขาดบ่อยออก
ว่ามันต้องลอยออกแต่ไม่ได้ยกขึ้น
คือบ่ยกขึ้น
ฉันนึกว่าอีแข
เอาไหมเอาไหมตัวใหญ่อีหลี
ตัวเอง ตัวเองบ่ตึงบ่หยังอีกแล้ว
บ่ยกขึ้นเลยเว้ย
ฉันก็ ทีละยกนี่ทีละเนี่ย
ได้ไปไงครับ
ป่านวลจันทร์บ่ตามก้องหกโหลพี่น้องบ่ดินบ่หยังแล้วก็ลูดออกไป อืม ไม่ได้ อย่ามาตึงให้นี่ก็จะบึด มาตึงไปอุ่น สูตรมาที่นี่มา
มาเรื่อยๆอยู่
เอ็นนี่มันอยู่ที่น่ะหกโหลน่ะ
อยู่
มอมออีกปะเนี่ย มันน่ะนะบ่ดื้อน่ะโยงขึ้นมาแล้วโอ้จะมางูเหลือม ย่านมันเนี่ย โอ้ยเปิดเจอป่าไง
อืมถือยน
หอมมาหน่อยหอม ไอ้ดูกันยังได้หอม
ปลาขึ้นรองดึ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 งเต็มเหาวะ เอาเต็มเหาวะ โอ้เอา เอา เต็มเหา โอ้โห เอามาพี่เอามาพี่ เอาไปไหน จับพี่เขาไหนจับพี่เขาไหน อยู่ปะ ป่าเริ่มเลี้ยนแล้วป่าเริ่มเลี้ยนแล้ว
โอ้
เออตักกันเลย
ป่ามาแล้ว
ป่ามาแล้วครับป่ามาแล้ว อย่าไปน้ำป่าตัวนี้นะไปมันไปรถเอาตัวนี้ละ
โหลหนึ่ง
มันมัน เต็มหักแหอีกวะเต็มแหอีกวะโอ้เต็มแหอีกแล้ว เต็มมาแล้วอยู่ ปลาขึ้นแล้วครับปลามาแล้ว ยกเลย ยกหนึ่ง เอาเลย เอาเลยเอาเลย ถึงปะ ถึงแล้วปลายัง ออกนอกครับ ได้ยุดออกปลาไหมเลย เอ้ย มาหามันขาต้นไม้ก่อน โอ้หวังครับ ถืออยู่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  เอาตัวนี้ก่อนเถอะ เอาลงล่องเหรอ เต้นแล้ว เต้นแล้วเต้นแล้วยกเร็วยกเร็วขึ้นขึ้นขึ้น เรียกตัว
แล้วก็ตัวเบา แล้วก็คือตัวนี้ก็มีหมักอยู่
อยู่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  อย่างขึ้นหนักหนัก หนักหินวะ
โอ้
โอ้โหนี่มันปลากินโยด น้ำแห้งเสียเหลือเกินครับ โอ้ตักไงวะบาดนี่ เออละ เออโอ้อันเต้นหลายๆกัน โอ้อยู่นอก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  เอาหมัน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  ตักกันตักกันเออ เต้นเขาสะดุ้ง เอาเอาเสียงมาทางนี้เจ้า
โอ้ยอย่าเอาเราเลยออกด้วย
เลยเต็มเหียแล้วเลย อยู่วะ โอ้ยอยู่ทำนั้นหมานครับพี่น้องเต็มแรก พูดนะ
เขามีแล้วใจ
เอาละครับพี่น้อง
เนี่ย
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ที่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ สวัสดีครับ